กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม เอฟ ซี Mobile กับผมลูกพี่เมฆครับ Franz Beckenbauer ครับ ตัวนี้อาจจะมาขัดใจท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งเพราะมาในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม แต่บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเล่นได้หลากหลายแล้วก็อาจจะเปลี่ยนใจท่านผู้ชมหลายๆคนที่มองว่าเขาอาจจะไม่ดีพอในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ก็ได้นะครับ ผมอัพป้องกันนะครับ เผื่อไว้ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากจะเอาไปเล่น Center Back ก็สามารถเล่นได้ด้วยเพราะว่าเล่นได้ สอง ตำแหน่งนะครับ Stamina สี่ ดาวครึ่ง Skill Move สาม ดาว จุดเด่นของเขาก็คือเกมป้องกันเหมือนเกมรับ แต่วิ่งไล่สุดเหมือน Midfield Box to Box และที่สำคัญก็คือส่งบอลได้ดี พอๆกับตัว Playmaker เลยนะครับ เม็ดส้มอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เอ็ม ลองจับจองจับตาดูรีวิวเกมนี้กันครับ
ถ้าใครชื่นชอบการทำคลิปของผมนะครับ ก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่การสมัคร Membership กันเลยนะครับผม ก็มีสิทธิประโยชน์มากมายรวมถึงช่องแชทก็จะมีนี่เลยครับ ตราสัญลักษณ์มังคุดอยู่ท้ายชื่อด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยนะครับ
มาดูกันที่โหมด Head to Head ก่อนนะครับ ผมเลือกเล่นแผน สี่ สาม สาม Holding แล้วจับ Beckenbauer ยืนตรงกลาง ซี ดี เอ็ม ตัวเดียว ซึ่งถ้า Work Rate High High เนี่ย หลายๆคนอาจจะคิดถึงพวกโลธามาเทอุสหรือว่าตัวอื่นๆนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าเขายืนไหว เขายืนไหว ความเร็วอาจจะไม่ได้จัดจ้านเท่ากับพวกมาเทอุสหรือว่า speed ต้นในการเข้าปะทะอาจจะไม่เท่ากับพวกแพทริกวีเอร่าแต่การยืนตำแหน่งการจ่ายบอล การแก้ pressing และการควบคุมบอล ดูครับ การควบคุมบอล ball control ถือว่าติดเท้ามากๆนะครับ และมีความแข็งแกร่งในการแก้ pressing ใช้สรีระร่างกายในการแก้ pressing ได้ดี ไม่จำเป็นต้อง skill เพราะว่า skill เขาแค่ สาม ดาวเท่านั้นนะครับ ลูกส่งครับ ไว้เนื้อเชื่อใจได้เลย เพราะว่าส่งใกล้เนี่ย short passing นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าเลยนะครับ แล้วดูลูกนี้ นี่คือลูกที่ทางด้านของ Beckenbauer จัดการเกมตรงกลางแล้วก็เชื่อมเกมตรงกลางมาให้นะครับ จนจบเป็นประตู ต่อบอลมาเรื่อยๆนะครับ เขาจะเน้นเป็นการควบคุมจังหวะแดนกลาง แต่เมื่อเวลาเขาเล่นเกมรับ เขาจะเป็นตัวที่สามารถยืนดักบอลดักทางและตำแหน่งได้ดีนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ เขาเป็น work rate high high ก็จริง แต่ว่าเขาไม่ได้ขึ้นสูงขนาดนั้นในโหมดของ head to head นะครับ เพราะว่าการที่ผมยืนคู่กับตัวซินดินซีดาน แล้วก็ปาร์คจีซุงเนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นเกมอยู่แล้วอ่ะดูครับ จังหวะเล่นเกมรับครับ ดักบอล intercept หนึ่งจังหวะ แล้วพอมันเข้าทางปุ๊บ ขยับเขยื้อนด้วย reaction ที่เยอะของเขานะครับมา tackle ต่อได้เลย ค่าพลังปฏิกิริยาของเขาเยอะเหมือนกันนะครับ ใครที่อยากได้กองหลังพลิกบอลเร็วๆพลิกตัวเร็วๆอาจจะเอาเขาไปเล่นเซนเตอร์แบ็กก็ได้ไปเล่น ซี บี ก็ได้แต่ผมมองว่าเล่น ซี ดี เอ็ม ไม่เสียหายเลยครับจ่ายบอลดูครับ พลิกตัวจ่ายบอลนะครับ แทบจะหันหลังส่งอยู่แล้วแต่ว่าก็ จ่ายมาได้ดีเลยทีเดียวครับ เป็นตัวที่ยืนอยู่หน้ากรอบเขตโทษแล้ว ทำประโยชน์ให้กับเพื่อนได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นตัดเกมหรือว่าจะจ่ายบอลทะลุช่องเข้าไปด้านในก็สามารถทำได้นะครับ คำถามก็คือ มันอยู่ที่แผนด้วยหรือเปล่าท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมเล่น ซี ดี เอ็ม ตัวเดียวท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจเขาเพราะว่ามันก็เล่นยากพอสมควรกับการดักบอลถ้าท่านผู้ชมไม่ถนัดสไตล์นี้ ถนัดในสไตล์ที่เน้น tackle ผมคิดว่าตัว Beckenbauer อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะเล่น tackle อาจจะเล่นตัวใหญ่ๆโรดี้วีเอร่าตูเล่อะไรพวกนั้นอะนะครับน่าจะดีกว่า แต่ดูการส่งบอลการยืนตำแหน่งของเขาค่อนข้างที่จะหมดจดนะครับเนียนตา แต่ถ้าท่านผู้ชมมีตัว tackle ดีๆอยู่แล้วนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเล่นแผนที่เป็น ซี ดี เอ็ม สองตัวก็ได้ นะครับ ในการให้ Beckenbauer ขยับเขยื้อนขึ้นไปคุมจังหวะเกมนะครับหมดครึ่งแรก stamina ที่มีแค่สี่ดาวครึ่งเนี่ยลดไปแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับไม่ได้วิ่งบ้าบอขึ้นแบบสุดขนาดนั้นแต่ดูครับจังหวะพลิกตัวเห็นไหมเนี่ย ผมว่าจังหวะพลิกตัวมันเร็วมากนะครับ มันเร็วกว่าตัวใหญ่ๆตัวอื่นๆเพราะว่าถ้าเทียบกันจริงๆสรีระของ Beckenbauer ไม่ไปสองรองใครเลยนะครับ ลูกกลางอากาศ เวลาฝั่งตรงข้ามเปิดจากผู้รักษาประตูมาก็สามารถเก็บกินได้นะครับ ถือว่าเป็น ซี ดี เอ็ม ที่ตัวใหญ่ตัวหนาแล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดีถ้าท่านผู้ชมได้ ลูกเตะมุมหรือว่าเสียลูกเตะมุมก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ ทำให้ท่านไม่เสียลูกเตะมุมหรือลูกกลางอากาศง่ายๆเหมือนกันนะครับนี่คืออีกหนึ่งข้อดี ที่สำคัญคือผมชอบจังหวะพลิกตัวไปดักบอลนะเดี๋ยวมันจะมีจังหวะหลายๆจังหวะที่ถลำไปแล้วครับ เนี่ยถลำไปแล้วแต่ว่าก็พลิกกลับมาแล้วก็อยู่ในตำแหน่ง ดูจังหวะนี้ครับนี่ครับ มันสามารถ วิ่งพลิกตัวเปลี่ยนทิศทางของตัวผู้เล่นค่อนข้างเร็ว แล้วก็ตัดบอลได้ดีขนาดว่าผมเล่นเกมรับไม่ค่อยเก่งนะท่านผู้ชมครับ ย้ำอีกทีว่าผมเล่นเกมรับเนี่ยจริงๆหลังๆเนี่ยผมเล่นเกมน้อยมากคนที่บังคับได้เป๊ะๆกับผมอ่ะน่าจะใช้ตัวเขาได้ดีกว่าเอาถามว่าตัวอื่นมันดีกว่าไหมดีกว่านะมันมีหลายๆตัวดีกว่าในในในเรื่องของ tackle อยู่แล้วนะครับแต่สำหรับผมเนี่ย ก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนวิธีการเล่นบ้างเปลี่ยนตัวผู้เล่นใหม่ๆมาเล่นให้มันสร้างสีสันสนุกๆกับกับเกมการแข่งขันเกมฟุตบอลของเราบ้างนี่ครับดูจังหวะนี้เห็นไหม จังหวะแรกเนี่ยผมถลำไปด้านบนแล้วครับแล้วผมก็ปล่อยหยุดถ้าเป็นตัวอื่นมันอาจจะยืนนิ่งแต่ Beckenbauer เนี่ยมัน สามารถขยับมันเล่นต่อได้เลย สิ่งที่ผมบอกคือ เรื่องของพลังค่าพลัง reaction แล้วก็ ball control ในการพลิกตัวอะไรแบบนี้ ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆสำหรับตัว Beckenbauer นะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ประตูที่สองมากับการตัดบอลของเขานะครับ ผมชอบที่สุดก็คือเรื่องของการแก้ pressing เนาะ โดยเฉพาะ ซี ดี เอ็ม ตัวเดียวเนี่ย ถ้าแก้ pressing ไม่ดุ แก้ pressing ไม่ได้ ไม่พริ้วพอ มันจะเสียบอลและโดนตัดกลางทางนะครับ สไตล์การเล่นของมันถ้าเอามายืน ซี ดี เอ็ม ผมว่ามันคล้ายๆกับ บูสเกต นะครับ คือพลิกบอลสวยๆ จ่ายไปข้างหน้าง่ายๆ แล้วก็รอเล่นเกมรับเกมรุกเสริมบ้างในบางโอกาส อะไรแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างให้มองเห็นภาพอย่างชัดเจน ใน Head to Head ผมให้อยู่ที่ความชอบส่วนตัวนะครับ เจ็ดจุดห้าถึงแปด คะแนน นะครับ ผมให้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าถึงแปด คะแนน ตัวนี้เล่นได้เล่นสนุกครับ มาดูกันต่อที่ Manager ครับ ใน Manager ผมยังใช้แผนเดิมนะครับ ก็คือ สี่สามสาม Holding ให้เห็นทั้งสองโหมดเลยว่าการยืนตัวเดียวของเขาเนี่ยไหวหรือเปล่า เพราะว่าถ้าสมมติว่ายืนตัวเดียวไหวเนี่ย แน่นอนแหละ จะไปยืนสองตัวสามตัวมันมันเล่นได้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัว ซี ดี เอ็ม ใน Manager ผมลองเล่นทั้งสองแผนแล้วเนาะ ทั้งทั้งตัว ซี ดี เอ็ม สองตัวหรือตัวเดียวเนี่ย บทบาทหน้าที่เขาค่อนข้างที่จะเป็นปิดทองหลังพระซะส่วนใหญ่ มีเติมเกมบ้างในบางจังหวะ เติมแล้วเติมสุดด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้เติมบ่อยครั้งขนาดนั้น การเล่นของเขาก็จะสไตล์เดียวคล้ายๆกับการเล่น head to head จะเป็นการเชื่อมเกมระหว่างกองหลังกับกองหน้าหรือว่ากองกลาง เพื่อที่จะ เคลื่อนบอลขึ้นไปข้างหน้า แต่ตัวเขาเองจะไม่ค่อยที่จะ เล่นยากนะครับ จะเล่นง่ายๆ จับแล้วส่งแล้วหาพื้นที่รอเพื่อนตลอด แล้วก็ จะมีบางจังหวะที่สามารถแทงทะลุช่องได้ด้วย เพราะเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่มีค่าพลังในการส่งบอลค่อนข้างเยอะ นี่ครับ ถ้าเขาเติมเกมขึ้นมาเขาจะส่งแล้วป้ายให้เพื่อนประมาณนี้ จะน้อยมากๆครับ ที่จะยิงหน้ากรอบเขตโทษ น้อยแบบน้อยสุดๆไปเลยนะครับ สิ่งที่ผมเห็นแบบชัดเจนคือ Beckenbauer ตัวนี้ อืม ถ้าเล่นในโหมดของตัว Manager นะครับท่านผู้ชม ผมเนี่ยเคยลองอัพ skill สองแบบ แบบที่เล่นอยู่ที่ท่านผู้ชมดูในปัจจุบันนะครับ มันเป็นแบบที่ผมอัพป้องกันใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ขึ้นบ้างลงบ้าง แต่ว่าจะเป็นเน้นการส่งซะส่วนใหญ่ แต่ผมเคยอัพส่งแบบนี้ครับ ซึ่งในตอนที่อัพส่งแบบที่เห็นในรูปนี้ วิธีการเล่นมันจะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับ เน้นพาบอลขึ้นหน้ามากขึ้น จ่ายบอลเสี่ยงมากขึ้น จ่ายทะลุช่องมากขึ้น ถ้าท่านอยากจะอัพส่งจริงๆ แนะนำว่าควรจะเอาไปเล่นในตำแหน่งของ ซี ดี เอ็ม ที่เล่นคู่กันกับ ซี ดี เอ็ม ที่เล่นเกมรับล้วนๆอีกหนึ่งคนนะครับ เพราะผมบอกเลยว่าเรื่องของเกมรับการยืนตำแหน่งเนี่ยเล่นได้ แต่พอคุณอัพส่งไปแล้วเนี่ยบทบาทหน้าที่ของมันจะเปลี่ยนไปแบบชัดเจน และผมลองให้แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ลอง ก่อนที่จะมารีวิวตัวนี้ลองแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้ดีพอที่จะเอามาเล่นในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ตัวเดียว ผมเลยลองปรับมาอัพป้องกันให้ท่านผู้ชมดู ซึ่งในการอัพป้องกันใน Manager มันก็อย่างที่ผมบอกครับใน ซี ดี เอ็ม มันไม่ได้โดดเด่นมากมายนัก แต่ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ไว้เนื้อเชื่อใจกับการพาบอลเสียบอลยาก แก้ pressing เก่งนะครับ แล้วก็ส่งบอลง่ายๆ อะไรง่ายๆ ส่วนเกมรับเนี่ย ผมคิดว่าไม่เท่าไหร่ เกมรับไม่เท่าไหร่ใน Manager นะครับ เพราะว่ามันเป็นการดักบอลซะส่วนใหญ่เข้าใจใช่ไหมครับท่านผู้ชม ถ้าส่งมาแล้วดักได้อะไรได้มันก็โอเค แต่ถ้าดักไม่ได้ส่วนใหญ่ก็จะโดนแบบนี้ครับ พอหลุดตำแหน่งก็จะโดนยิงไกลแบบนี้ มันไม่ค่อยวิ่งตาม สำหรับ Beckenbauer จะไม่ค่อยวิ่งตามนะครับ จะเน้นไปการยืนตำแหน่ง แต่ถ้าว่ายืนแล้วบอลมันผ่านไปแล้วเนี่ย ตัวเขาเหมือนเป็นตัวขี้เกียจอะไม่ค่อยจะตามเท่าไหร่ตามก็ตามไม่สุดนะครับ ทั้งๆที่ เกมนี้ผมปรับแผนเนี่ย ความดุดันสามนะครับ โดยปกติแล้วถ้าเป็น ซี ดี เอ็ม ดุๆหน่อย นะมันจะตามสุดมากๆ ตามสุดจริงๆ แต่พอเป็น Beckenbauer ก็จะยืนตำแหน่งของมันไปเรื่อยๆ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะครับ เนี่ยครับพอบอลถึงเขาเขาจะแทงมาเลยเห็นไหมเขาจะไม่ได้แบบมากมาย แต่ว่าก็มีหนึ่ง assist นะครับเกมนี้ดูครับ จ่ายบอลทะลุมาเลยครับ แล้วยิงเรียบร้อยหนึ่ง assist จาก Beckenbauer ถามว่าทั้งเกมมีบทบาทอะไรบ้าง ไม่ได้มีบทบาทอะไรเลย นอกจากการยืนตำแหน่งที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็หาจังหวะส่งแบบนี้ที่มันไม่ได้ทำได้ตลอดนะครับ ส่วนเรื่องของเกมรับไม่ตอบโจทย์ใน Manager เนี่ยผมมองว่าเขาอยู่ประมาณสัก หกจุดห้า หรือ เจ็ด ไม่เกินนี้ แต่ถ้าคุณ เอาไปเล่นในแผนอื่นๆ อย่าง สี่ สอง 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 สี่ สอง สาม หนึ่ง วาย สี่ สอง สาม หนึ่ง Narrow อาจจะโดดเด่นมากขึ้นกว่านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเล่นใน Holding ถ้าเป็นตัว ซี ดี เอ็ม ตัวเดียวเนี่ย ความโดดเด่นบทบาทหน้าที่มันจะมีแค่นี้จริงๆครับ ยืนตำแหน่งดักบอล จับได้ส่งบอลเชื่อมเกม จ่ายทะลุช่องบ้างในบางโอกาส จ่าย killer pass บ้างในบางโอกาส ส่วนเกมรับการเข้าปะทะไม่ดีเลย นะครับ ลองชั่งใจดูว่าถ้าคุณเป็น คนที่เล่น Manager เป็นหลัก ตัวแบบนี้เหมาะกับแผนของคุณหรือเปล่า เพราะว่าถามว่ามันดีไหม มันคือ ซี ดี เอ็ม ที่อยู่ในระดับสูงอีกหนึ่งตัวเลยครับ เป็นตัวที่เล่นเล่นได้ดี แต่มันเหมาะกับ meta ของ Manager ไหม เหมาะกับแผนในทีมคุณหรือเปล่า อันนี้ต้องไปชั่งใจแล้วตัดสินใจกันเอาเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วย แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยผมหายจากการ stream ไปมากพอสมควรต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะว่างานไม่เอื้ออำนวยเลยนะครับ ตอนนี้ต้องดูแลทีม Free Fire เพื่อไปต่อให้ได้ก่อน แล้วถ้ามันหมดภาระหน้าที่ตรงนั้นแล้วผมจะรีบกลับมานะครับ แล้วก็ตอนนี้มีอีกหนึ่งเกมที่คิดว่าจะทำคลิปด้วยก็คือ Racing Master ใครเล่นก็ลองทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้ไว้เล่นด้วยกันได้นะครับ คะแนนท้ายเกมครับหนึ่ง assist ส่ง หกสำเร็จ หก วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ